Call me baby baby one two three two one อ่ะชานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาชานารุโตะอาบุจัมโบอาบุ
สวัสดีครับผมคุณผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ HappyZone อ่ะและวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในค่ายของ siam66 อ่ะ มาครับผมวันนี้พูดน้อยมหัศจรรย์ เดี๋ยวเลือกเบรกกันก่อนเลยครับผมคุณผู้ชม เราท่องโลกพูดเข้าในป่าในดง ป่าศักดิ์สิทธิ์ป่าแห่งจิตใจ โดนก่อนนะหนึ่งที่ เติมเสบียงอาหารพืชพันธุ์ผลไม้ ชวก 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 ชวกไม่โดนครับผมไม่โดนเลยครับเอ้ามาโดนทีนี้อย่า โอ้ยวายเข้าเอ้ยไม่ใช่ scatter เข้า3ตัว free spin free spin เข้า4ตัวนี่นา free spin เข้า4ตัวนี่นาโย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  โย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  free spin เข้า4ตัวนี่นาโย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  เย็บ เย็บเข้ามาใกล้ใจ ยังเรียกที่เราได้พบกัน อยากจะแสนสัมพันธ์กับเธอต่อไปยาวนานโอ้ เสียงดีจริงๆเลย น่าจะเป็นนักร้องนักร้องเอ้ยคูณ12เข้าให้ ดอกนี้โบ๊ะบ้ากันไปโบ๊ะบ้ากันไปโบ๊ะบ้ากันไปมา ว้าว รางวัล super mega เฮ้ย ได้มาหน่อยๆแล้วดอกนี้คูณ12โบ๊ะเข้าให้เป็นไงเป็นไงโอ้ น่าจะบึ้มบัมซัมเบ้อยู่นะเนี่ยน่าจะเอาเรื่องอยู่โอ้โห อ้าว10,000ครับ10,000ครับ เนาะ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 หวานเจี๊ยบ เหลือ6ทีหวานหมู โอ้โห skibidi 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 โดนไหมล่ะ5ทีอุ้ยเลข5เหมือนตัว S เลยอ่ะโอ้ โคตรแจ่มโคตรแจ่มโคตรแจ่มเฮ้ยจะได้แค่13,000เองเหรอวะเนี่ย ฮะ เหลือ2ทีแล้วนะ แค่นี้จริงเหรออุ้ยแล้วก็ bet 50ก็ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะ ให้อยู่นะ อ่ะแค่นี้ก็เอาแค่นี้ก็เอา โอ้13,000ครับผมคุณผู้ชม นะ เป็นไงบ้างครับเสียทั้งหลาย ถูกใจหรือเปล่าเกมนี้ ไม่ค่อยหวือหวาปึงปังโปงปังเปงโปงสักเท่าไหร่ ก็เอาไปแค่นี้ก่อนละกันนะสำหรับวันนี้ แล้วมุน เจอกันใหม่รอบหน้าเดี๋ยวหาเกมแบบที่มันสนุกสนุกโบงบ้าโบบะแต่แบบคอมโบ เข้าคงเข้าขากันดีกว่านี้หน่อยอะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย